วันนี้มาสวนกับพี่ยักษ์ค่ะ พี่ยักษ์ไปนู่นแล้ว ดูลูกท้อ มันเริ่ม เริ่มเป็นสีแดงแล้วนะคะ แต่มันยังไม่แก่นะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวโมจะพามาเก็บ ใบ เรียกใบอะไรนะ โหระพาฝรั่งนะคะ แต่โมจะเรียกกะเพราฝรั่ง บัสเบซิล บาซิลิกนะคะ เป็นบาซิลิก มันออกดอกแล้วนะคะ ก็เหมือนกับอะไรนะ ถ้าบ้านเรากะเพราเนาะ ถ้าเราอยากให้มันกินได้นานๆ เราก็ต้องเด็ดตรงดอกเขาออกนะคะ มันจะได้แบบแตกยอดใหม่นะคะ จะได้ไม่แห้งตายเนาะ มันออกดอกหมดแล้วเหมือนมันแกนเลย มาค่ะเดี๋ยวมาเก็บกัน นี่นะ รอยแม่เก็บไป เราก็จะเก็บ ตรงนี้ ตรงดอกมันนะคะ นี่เขาเก็บไปแล้ว เลือกยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแม่เก็บ แม่เขาเก็บเลี้ยง นี่ค่ะ หอมมากเลย โมจะเอาไปใส่แกงนะคะ โมอยากกินแกงหน่อไม้ หน่อไม้ยะนาง เลือกยากนิดนึง นี่ค่ะ มัวแต่ส่องอะไรอยู่ก็ไม่รู้ นี่เดี๋ยวเรามาเลือกเก็บเอาตรงนี้นะคะ ตรงดอกๆมันมันจะหอมนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ในแกงหน่อไม้ย่านางเรา หอมชุย หอมชุย แกงเห็ดนะ ใส่เห็ดด้วยนะคะ ทดแทนใบแมงลักได้ <laughs> นี่ค่ะ หืม หอมชะ โห อันนี้ดอกยาวบืดบาดเลย แม่กินไม่ทันหรือไงเนี่ยอืม โมให้ดูบรอกโคลีของแม่นะคะ ที่แม่ปลูกไว้นี่มันกำลังออกดอกแล้วเต็มเลย เริ่มปิ่มๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว นี่ มันมันไม่น่าจะไม่กอดช่อใหญ่นะคะ ตรงนู้นแม่ตัดไปแล้วนะคะหนึ่งหัวนะคะ อันนี้น่าจะไม่กอดช่อนะ เดี๋ยวแม่เขาก็จะมาหักไปนะคะเดี๋ยวเขาก็ไปเคาะแบ่งให้โมเนาะ โมจะรอให้แม่มาเก็บนะคะ โมจะไม่หักไปเนาะ ให้มันโตกว่านี้นิดนึงนี่ค่ะ สวยใช่ นี่นะคะ โมเดี๋ยวโมจะเก็บเอาไปใส่สลัดนะคะ โมจำชื่อไม่ได้แล้วอะ ว่ามันเรียกว่าอะไร เดี๋ยวโมจะขึ้นชื่อให้นะคะ ใส่สลัด รสชาติมันจะออก ขมๆนิดๆนะคะ แต่โมชอบกิน เอาไปใส่สลัดอร่อยค่ะ นี่นะ จะเก็บเอาใบๆมันแบบนี้เนาะ เก็บเอาอ่อนๆนะคะ ถ้าเก็บเอา นี่ค่ะ สมองไม่ค่อยทำงานเลยช่วงนี้ <laughs> ลืมชื่อ นี่ค่ะ โมจะเอาไปไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอันนี้พี่ยักษ์ไม่ค่อยชอบกิน แต่โมชอบ พอเริ่มอายุเยอะแล้วชอบกินขม กุหลาบสวยเชียว มีหลายดอกเลย น่าเอาไปใส่แจกันนะคะ แต่แจกันที่บ้านโมมีแต่แจกันลึกๆนะคะ อันนี้ก้านมันสั้น แม่เพิ่งรดน้ำไป อันนี้ก็ โอ้ย เดี๋ยวโมให้ดูดอกอาร์ติโชกค่ะ อุ้ยมันออกดอกอย่างสวยเลย มันไม่ตายนะ เห็นใบแห้งๆอย่างนี้ นี่ค่ะ นี่คือดอกอาร์ติโชกค่ะทุกคน เดี๋ยว พอนั้นตรงนี้นะคะ เป็นส่วนที่จะกินได้นะ ตรงนี้ข้างในมันจะคล้ายๆเอ่อ ดอกบัวนะคะ มันๆนะ สวยจ้ะ นึก <laughs> ตอนแรกโมเห็นต้นนึกว่ามันตาย เสียงที่ได้ยินอยู่นี่คือเสียงรถไฟนะคะ จะดังนิดนึง โอ้ยฟักทอง นู่น มีฟักทองอ่อน เห็นไหมคะ มีฟักทอง ตรงนี้แตงกวาค่ะ แตงกวานี่แม่พี่ยักษ์ก็จะชอบเก็บ แล้วก็ไปเรียกให้โมนะคะ <laughs> แล้วโมก็กินไม่ทันนะคะ นี่นอนอยู่นี่อีกลูก ลูกนี้ก็พรุ่งนี้แม่น่าจะเก็บนะ นี่อีกนะคะ มันจะมีหนามนะแตงกวาพันธุ์นี้ แล้วก็จะมีอีกพันธุ์หนึ่งที่ลูกมันยาวๆ พันธุ์ที่ลูกยาวๆจะไม่มีหนามค่ะ พริกแม่เขากำลังออกลูกดูสิคะ พริกที่มันเป็นช่อๆอะค่ะ นี่ออกแล้ว ปลูกไว้เยอะอยู่นะ นู่น ส่วนอันนี้คือปาปริก้านะคะ ปลาปาปริก้า อันนี้มันโดนแดดเผาไหม้นะ อันนี้ที่จริงแล้วต้องเด็ดทิ้งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวโมให้ดู หัวอันนี้นะคะ โม เดี๋ยวโมจะขึ้นชื่อให้นะคะ โมจำไม่ได้แล้วมันชื่อเรียกว่าอะไร แต่ว่าหัวอันนี้นะคะ เอาไปใช้แทนมะละกอนะคะตำส้มตำ อร่อยนะคะ นี่ แต่ต้องรอให้มันแก่กว่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโมจะมาเอา เดี๋ยวมันแก่แล้วเดี๋ยวโมจะมาเอาไปตำส้มตำนะคะ นี่แม่ปลูกไว้เยอะเลย นู่นนะคะ นี่กำลังออกหัวเต็มเลย เดี๋ยวโมจะมาเอาค่ะ มะเขือเทศสุกแล้วค่ะ อยู่ข้างใต้เต็มเลย โอ้ยตรงนี้เยอะ นี่ค่ะ มะเขือเทศ <laughs> ถ้าเป็นลูกยาวๆลูกหยดน้ำแบบนี้เอา เอาไปทำสลัดอร่อยนะคะเพราะมันจะกรอบค่ะแข็ง ส่วนลูกกลมๆแบบนี้ นี่นะคะ มันจะเหมาะสำหรับทำพวกซอส ซอสมะเขือเทศหรือว่าเอาไปทำพาสต้านะคะมันจะมีน้ำเยอะแล้วมันก็จะนิ่มนะคะ มันไม่เหมือนกันเนาะเนี่ยค่ะเป็นหยดน้ำอย่างเงี้ย จะอร่อย ส่วนนี้เป็นมะเขือเทศลูกเล็กนะคะ นี่สีเหลืองค่ะ นี่ สุกแล้ว เราขโมยชิม <laughs> เดี๋ยว ขอเด็ดก่อนหนึ่งลูกนะคะ นี่ อืม หวานค่ะทุกคน หวานมาก พันธุ์สีเหลืองมันจะอร่อยนะคะ อืม ฟินค่ะกินกับสวน <laughs> องุ่นค่ะทุกคนเดี๋ยวโมจะเอาไปพวงหนึ่งนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เดี๋ยวโมดูกัน ไม่แน่พรุ่งนี้นะคะโมไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวโมจะ เอาคลุกพริกกับเกลือ กินนะคะโมเอาไปพวงหนึ่ง โอ้ยอย่านี่ค่ะแค่นี้พอนะคะ <laughs> กินเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวครี่แตกนะคะ กินเยอะเดี๋ยวครี่แตก โมเอาไปหนึ่งอัน นี่ มันไม่มีคนเก็บเนี่ยเห็นไหม แม่เขาไม่เก็บนะคะ แล้วก็จะมีโมคนเดียวนะที่กิน แต่อันนี้มันเปรี้ยวอันนี้มันเหี่ยวไปแล้วนะคะที่โมไปเก็บที่คลองกับพี่ยักษ์อ่ะมันจะหวาน อันนี้มันไม่อร่อยอ่ะ
Sont pas bons ça.
อืมมันไม่สวีท ใกล้สุกแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพอนิ่มก็เก็บไปกินได้นะ อันนี้มันยังไม่นิ่ม โอ้ย ว้าว black grapes แฮ่มีหน้าแล้วเมื่อกี้เห็นนกมันวิ่งออกจากตรงนี้ วิ่งวิ่งว่ะ นกมันบิน นกมันบินออกจากตรงนี้นะคะ You see the the birds they eat the grapes. It's black one. ดูดูดู เราได้วัตถุดิบแล้วนะคะ เราก็กลับบ้านกันค่ะ